แบะ แบะ
โอ้ยดีนะครับโอเคครับกินออกมาได้หมดแล้วนะครับ โอเคครับพื้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ ขึ้นกันมาแล้วครับ เอาละครับเก็บรูปเก็บภาพกันไว้ได้เลยครับสองหนุ่มโปรการต่อสู้และจับจระเข้ในรอบนี้ก็สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ และสำหรับแขกผู้มีเกียรติท่านใดนะครับสนใจจะถ่ายรูปกับจระเข้ตัวใหญ่ๆนอนอยู่กลางลานนี้ครับเชิญลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ If you want take a photo with the crocodile.
အဲသူကသူတော့မနိုင်ဘူးကျူကျူကြောင်သူကသူတော့မနိုင်ဘူးဒါလည်းဆွဲမယ်ပြီးပါပြီမလို့မလို့
โอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้นแน่เลย นี่นี่มันจะได้กินแล้ว
โอ้มันเยอะมากเลยเนาะ จริงให้มา
ทำไม ทำไม เบิ่งจังหนึ่งก็คือกบ กบใหญ่บ่ เสือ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  เสือยักษ์
เขาผ่านมาหลายหมื่นปีมาก ใช่ นี่ขวานสมัยโบราณ ขวาน นี่ก็หินโบราณ ไม่ใช่เอ่อ
ครับ สองคนให้แบงค์เดียวเหรอครับ อย่างนี้ต้องเรียกสุดหล่อ ครับ มีมีอีกไหมครับ โอ้ รอก่อนใจเย็นๆกำลังถ่าย
เขาถ่ายไวๆหน่อย
อ้า เลย โอ้ย
โอ้ยมาสวนสัตว์มาเบิ่งหมู
ระวังนะ
ลิงอุรังอุตัง
โอ้ยมาสวนสัตว์มาเบิ่งไก่บัดนี้ ไก่ไข่เด้อไก่ไข่
อยู่ข้างก็ได้ครับ แบงครับแอคหน่อยลูกงวงไงลูกงวงชูหน่อยลูกเร็ว
บรรยากาศยามค่ำ